ตอนนี้นะครับหลายๆ คนก็คงกำลังประสบกับปัญหาการเริ่มเขียน writing นะครับทั้งๆที่เรียนภาษาอังกฤษมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่ายังเขียนไม่ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเขียนได้แล้ว แต่รู้สึกว่ามันอาจจะ ใช้เวลานานเกินไป แล้วก็อาจจะมีความ suffer เกินไปหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ครับแคนจะมาแชร์วิธีการเขียน essay ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ 3 ขั้นตอนนะครับที่สามารถทำตามแล้วเขียนได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับอาจจะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับว่าหลายคนเนี่ยเขาอยากจะเขียน essay ได้เพราะว่าเขาต้องการเอาไปใช้เรียนต่อนะครับหรือว่าเอาไปใช้ที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะครับใช้ในชั้นเรียนนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาว่า suffer กับการเขียนมากๆ แล้วก็นะครับบางทีเนี่ยคอร์สเรียน writing นะครับก็จะมีราคาสูง แล้วก็อาจจะไม่สามารถไปลงได้นะครับ แล้วก็บางคนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่สามารถที่จะเขียนได้ต้องรอให้เก่งกว่านี้ก่อนถึงจะค่อยเขียน writing ได้ แล้วก็บางทีเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่า เอ้ยเรา grammar ไม่แม่นหรือเปล่า รอให้เราเนี่ย grammar แม่นใช่ไหมครับ พอเรา grammar แม่นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปเขียน writing หรือบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวอย่างงานเขียนมาอ่านเยอะๆนะครับ อ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเขียนได้เอง ซึ่งเคนก็จะบอกก่อนว่าเราสามารถ เริ่มเขียนตอนนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดมากขนาดนั้นนะครับ คืออย่างนี้ครับแคนจะบอกว่าเอาข้อมูลที่แคนเรียบเรียงไว้ในคลิปนี้นะครับ เอาไปลงมือทำ ดูนะครับ เชื่อว่าน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตอบคำถามนะครับ ที่ถามว่า What are the advantages and disadvantages of playing video games for children นะครับ อะไรคือ ข้อดีนะครับ advantages และข้อเสียนะครับ disadvantages ของการเล่นนะครับวิดีโอเกมในเด็กๆนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปเขียนนะครับ 3 ขั้นตอนของแคนนะครับ ที่แคนคิดว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็คือนะครับเทคนิคที่แคนเรียกว่า 3 คอนั่นเองครับ คอที่1นะครับก็คือมีโครงครับ คอที่2ครับมีคำแล้วก็คอที่3ครับนำไปขยายความครับ เมื่อเราพูดถึงโครงนะครับ โครงของเรียงความหรือว่า essay structure นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่างที่แคนเรียกง่าย ๆ ว่า หัว เนื้อ แล้วก็จบนะครับ ซึ่งหัวเนี่ย เวลาเราเรียกแบบจริงจัง เราจะเรียกว่า introduction นะครับ เนื้อก็คือ body paragraph นะครับ เป็นส่วนที่เป็นเนื้อหาหลักของเรื่อง แล้วก็ตอนจบนะครับก็คือ conclusion เป็นการปิดเรื่องนั่นเองครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราเนี่ย ต้องมีโครงก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนะครับ ซึ่งในหัวในเนื้อแล้วก็ตอนจบเนี่ยเราจะต้องมีการ list คำคร่าวๆ ที่เรานึกเอาไว้ว่าเราจะเขียนจริง ๆ นะครับ อย่างในที่นี้นะครับ หัวข้อที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้พูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับของการเล่นวิดีโอเกมใช่ไหมครับแคนก็อยากจะเกริ่นก่อนว่ามันเป็นผลพวงจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งในงานเขียนชิ้นนี้แคนก็จะพูดถึงข้อดีและข้อเสีย แล้วก็แคน ไม่ใช้คำที่เขาให้มาในโจทย์นะครับ แคนจะเปลี่ยนเป็น positive and negative นะครับ ซึ่งแปลว่าเป็นด้านบวกนะครับ แล้วก็เป็นด้านลบนั่นเอง ใน body paragraph ที่1ครับ ในเนื้ออันแรกนะครับ เราก็จะพูดถึงข้อดี ว่าทำไมเนี่ยเล่นวิดีโอเกมแล้วเป็นข้อดีได้นะครับ ก็จะพูดถึงว่าโรงเรียนของเราเนี่ย มันเครียดใช่ไหมฮะ ก็ใส่คำว่า school เข้าไปนะครับ แล้วมันก็ relieve stress นะครับ มันคือการที่เราเนี่ย ผ่อนคลายจากความเครียดนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับเกมเนี่ยมันค่อนข้างทันสมัยนะครับ ล้ำหน้านะครับ advanced นะครับก้าวล้ำนำสมัยนะครับ แล้วก็นะครับมันทำให้คนที่เล่นเนี่ยเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหานะครับ มันมีปัญหาให้เราต้องแก้ก็คือ problems to solve นั่นเอง อีก body หนึ่งนะครับ มันจะเป็นเรื่องของข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็ อาจจะเกริ่นไปก่อนว่ามีหลายประเด็นนะครับที่เป็นข้อเสียนะครับ ก็ใส่คำว่า issues เข้าไป มันทำให้เป็นยังไงบ้างล่ะ มันทำให้คนที่เล่นติดก็ addicted นะครับ มันทำให้คนที่เล่นเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าโลกแห่งความเป็นจริง actual เนี่ยคือ อะไร แล้วอะไรคือโลกเสมือนจริงนะครับ ก็คือ virtual นั่นเอง ก็คืออาจจะสับสนนะครับ แล้วก็นำไปสู่ violence นะครับ ก็คือความรุนแรง เพราะว่าคนที่เล่นบางคนเนี่ยไม่สามารถแยกแยะความจริงกับความเสมือนจริงออกจากกันได้นะครับ แล้วตอนจบเนี่ยก็จะจบ ด้วยการบอกว่าวิดีโอเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ เปลี่ยนคำใหม่นะครับเป็น benefits ข้อดีนะครับ แล้วก็ drawbacks ข้อเสีย สุดท้ายก็แนะนำว่าควรจะต้องให้พ่อแม่ดูแลลูกที่เล่นเกมนะครับ ก็ใส่คำว่า parents เข้าไปตรงนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ เราจะ list คำง่ายๆออกมาก่อน ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ หัวเนี่ยแคนจะ list 2 bullet แล้วก็เนื้อหาตรงกลางเนี่ย paragraph หนึ่งแคนจะ list อยู่ที่ 4 bullet สุดท้ายแคนก็จะ list 2 bullet นะครับ กำลังดีนะครับ จะทำให้เนื้อหาของเราเนี่ยมีความ แน่นขึ้นนะฮะ เราจะไม่เขียนน้อยหรือมากจนเกินไปสำหรับคนที่เริ่มเขียนใหม่ๆ แล้วก็ยังไม่เก่งมาก ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปเขียนโครงดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรามีโครงนะครับ เราก็จะเห็นภาพกว้างๆของงานที่เราจะลงมือทำจริง คราวนี้ข้อดีของอันนี้ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปแบบว่าจ้างคนอื่นเขียนใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะเสียศักดิ์ศรีเนาะ คือการเรียนมันคือวุฒิการศึกษาของเราใช่ไหมสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนได้เองแล้วเนี่ยเราจะเขียนเองกี่ชิ้นก็ได้ คราวนี้ก่อนที่จะไปถึง step ต่อไปนะครับแคนก็อยากจะมาแชร์นะครับ ประโยชน์อย่างหนึ่งของการเขียน essay ก็มีนักเรียนของแคนคนนึงเป็นนิสิตปริญญาเอกนะครับที่จุฬานะครับ ก็เข้ามาติว CU-TEP กับแคนเขาเนี่ยกลัวการเขียน essay มากๆ กลัวการเขียน essay เป็นภาษาอังกฤษมากๆ เพราะว่าแคนเนี่ยจะบังคับให้เด็กที่มาเรียนกับแคนเขียนทุกคน แล้วเขาเขียนไปได้สักระยะหนึ่งนะครับเขาทำสำเร็จ 1 ชิ้น ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกครั้งนะฮะก็จนเขียนได้ 1 ชิ้นออกมานะครับเขาก็มาบอกกับแคนว่าเออเนี่ยนะเขาก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็พอเราทำได้แล้ว 1 รอบเนี่ยรอบต่อๆไปเนี่ยเราก็จะเหมือนกับเริ่มจับทางได้ว่ามันต้องทำยังไง ซึ่งอันนี้ถามว่าเรียน CU-TEP เนี่ยมันไม่มีข้อเขียนถูกไหมครับ มันมีแต่ข้อกา แล้วทำไมจะต้องเรียนเขียนไปด้วยนะครับแคนก็อยากจะบอกว่านะครับ การที่เราเนี่ยยิ่งฝึกเขียนทั้งคำศัพท์ของเราแล้วก็ grammar ของเราเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นไปด้วย เพราะว่าเราเนี่ยได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษจริง ๆ นั่นเอง คราวนี้นะครับ พอเราได้โครงแล้วเนี่ยลำดับต่อมาในข้อที่ 2 ของแคนก็คือเราต้องมีคำ มีคำหมายความว่ายังไง เราต้องหาคำศัพท์ที่เรารู้ ไม่ว่าจะเป็น verb adjective หรือ noun ต่างๆนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับ list ที่เราเนี่ยได้ list ลงไปนะครับ เอามาต่อเป็นเนื้อหา แต่ยังไม่ต้องแต่งเป็นประโยคจริงๆนะ เอาคำมาเตรียมไว้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ อย่างเช่นคำว่า internet ใช่ไหมฮะ เราก็จะใช้กับคำว่า have access to ก็คือมีความสามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าตรงที่เป็นประโยคที่บอกว่าวิดีโอเกมมีทั้งข้อดีและข้อเสียเนี่ย เราก็จะพูดว่า examine both positive and negative impacts ก็คือจะไปตรวจสอบทั้งผลด้านดีและผลด้านลบนั่นเอง เป็นคำศัพท์ที่เราต่อยอดออกมาจาก list คำที่เราจดในโครงไว้ตอนแรก คราวนี้ในส่วนของ school นะครับแคนก็จะบอกว่าschool ทำไมมัน demanding เป็น adjective นะ demanding เนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนกับต้องทำให้เราเนี่ยต้องทุ่มเทนะครับอยากให้เราเนี่ยต้องส่งการบ้านเยอะๆ อ่านหนังสือเยอะๆ อันนี้คือ demanding นะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าเรียนหนักนั่นเองนะครับ แล้วก็ relieve stress แคนจะใช้ตรงนี้นะครับว่า video games เนี่ยมัน provide a way to relieve stress ก็คือทำให้เราเนี่ยมีทางที่จะไประบายความเครียดได้ ส่วน advanced นะครับแคนก็จะบอกว่ามันช่วยในการคิด ก็จะเขียนว่า aid in ก็คือช่วยในนะฮะ thinking skills ก็คือทักษะการคิดนั่นเอง แล้วก็อันที่เป็นการแก้ปัญหาแคนจะบอกว่า contain difficult problems to solve ก็คือมีนะครับปัญหายากๆให้เราเนี่ยแก้ มาต่อกันที่ใน paragraph ข้อเสีย issues แคนก็จะบอกว่า bring several of the issues ก็คือนำมาซึ่งประเด็นต่างๆ แล้วก็คำว่าติดนะครับแคนจะบอกว่า become addicted ก็คือเริ่มมาเสพติดนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก play for hours ก็เลยเล่นหลายชั่วโมงติดต่อกัน ตรงที่บอกว่าไม่สามารถแยกแยะโลกแห่งความเป็นจริงกับเสมือนจริงออกจากกันได้ แคนใช้คำว่า distinguish ก็คือแยกแยะนะครับ what is actual and what is virtual ก็คืออะไรจริง อะไรเสมือนจริง แล้วก็ violence ความรุนแรงแคนบอกว่า increase in video game related violence ก็คือการเพิ่มขึ้นในความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับการเล่นวิดีโอเกมนั่นเอง Both benefits and drawbacks นะครับ ง่ายๆก็ใส่คำว่า have benefits have both benefits and drawbacks ลงไป มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย แล้วก็สุดท้ายครับ ให้พ่อแม่เนี่ยมาดูแลใช่ไหมครับ ก็เขียนว่า parents should track their children's activities ให้พ่อแม่เนี่ยมาติดตามนะครับ track นะครับแปลว่าติดตามเป็น verb นะฮะกิจกรรมของลูกๆนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยเราจะมีถ้อยคำต่างๆ ที่เราจะใช้ไปบรรยายเนื้อหาในเรียงความของเราแล้ว แต่ในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะยังไม่ได้ลงมือเขียนจริงนะครับ เราเตรียมคำศัพท์เอาไว้ก่อน เพราะอะไร เพราะว่าพอเรามีคำศัพท์แล้วเนี่ยเวลาที่เราเขียนไปนะครับ ในกระบวนการเขียนของเราเนี่ยเราจะได้ไม่ติดขัดแล้วก็นึกไม่ออกนะครับ ให้เราเตรียมไว้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยแคนมาทำให้ดูสั้นๆ มันอาจจะดูแบบเร็วไปนะครับ แต่เวลาทำจริงเนี่ยทุกคนสามารถที่จะเปิดพจนานุกรมนะครับ เปิดหาคำศัพท์หรือว่าแปลคำศัพท์ที่ตัวเองอยากพูดในภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษในกระบวนการนี้ก็ได้ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าทำบ่อยๆทำเก่งๆ แล้วมีคลังศัพท์เยอะเนี่ย ตรงนี้จะทำได้เร็ว เสร็จแล้วได้ทั้งโครงและได้ทั้งคำแล้วนะครับ เราจะนำสิ่งเหล่านี้ครับไปขยายความ ไปขยายความหมายถึงอะไรนะครับ ไม่ยากนะครับ มันก็คือการแต่งประโยคบ้านๆนี้เอง ก็คือการ form sentences นะครับ คราวนี้ครับ แต่งประโยคง่ายๆทำยังไงแคนมีเทคนิคมาแชร์ด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เกี่ยวข้องนะครับ ขาดไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ เราก็จะเขียน essay ได้นะครับ ไม่ดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องนึกก่อนนะครับว่าใครนะครับก็คือ who นะครับทำอะไร หรือว่าใครนะครับ เป็นยังไง ซึ่งบางทีตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยน who เป็น what เป็นสิ่งของเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้ดูง่ายเฉยๆ คราวนี้นะครับพอเรานึกว่าใครทำอะไรนะครับ เราก็จะได้สิ่งที่เป็น verb ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรานึกว่าใครมีลักษณะหรือเป็นยังไง เราจะได้สิ่งที่เป็น adjective มานั่นเอง คราวนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น who ใครใช่ไหมครับ ในที่นี้ตามหัวข้อของเราเนี่ย ก็คือนักเรียนหรือเด็ก students นะครับ หรือ children ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้แคนใส่ students มา เขาทำอะไรล่ะ เขา play video games นะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ใครหรือว่าอะไรนะครับ เรานึกว่ามันจะต้องเป็น video games แล้วมันมีลักษณะอย่างไร มันมีลักษณะนะครับล้ำนะครับ advanced คราวนี้วิธีก็คือ นำมันมาแต่งประโยคเด็กๆเล่นวิดีโอเกม ก็เป็นประธาน verb เราเอามาชนกันก็ได้ แต่ว่ามันจะ basic ไปแคนก็เลยมีการเติมนู่นเติมนี่เข้าไปนะครับ กลายเป็น a growing number of children are playing video games นะครับ ก็คือว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นของเด็กๆนั้นกำลังเล่นวิดีโอเกมนะครับมากขึ้น ก็จะมีการใส่ปริมาณว่าเป็นปริมาณที่กำลังเติบโตขึ้น แล้วก็อีกอันนึงนะครับ แทนที่เราจะบอกว่า video games are advanced นะครับ เพราะว่า advanced เนี่ยเขาเป็น adjective ใช่ไหม ประธานมีลักษณะอย่างไร ให้ใช้ verb to be is am are เนี่ยเข้าไปวางก่อนแล้วค่อยตามด้วย adjective เนาะ แต่ถ้าทำแบบนี้มันก็จะง่ายไป แคนก็จะบอกว่า today's video games are pretty advanced. Today's video games ก็คือวิดีโอเกมในปัจจุบันวิดีโอเกมในทุกวันนี้นะครับ are pretty advanced นะครับ มันค่อนข้างล้ำนะฮะ มันค่อนข้าง นำสมัยนะฮะคำว่า pretty เป็น adverb แปลว่าค่อนข้างแคนนำมาวางขยายตรงนี้ แต่ถ้าเกิดใครเติมข้อความ ขยายความอันนี้ยังไม่เก่งนะครับ สามารถที่จะแต่งประโยคแบ๊วๆไปก่อนก็ได้ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถ ลองเขียน essay เป็นก่อนหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความยากขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก่งภาษาอังกฤษขึ้น เราก็เติมรายละเอียดเข้าไป แล้วก็นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจคอนเซปต์เมื่อกี้แล้วนะครับ ว่าเราแต่งประโยคยังไง เราก็เอาตรงถ้อยคำที่มันเป็นสีดำตรงนี้นะครับ ไปขยายความนะครับ ไปแต่งประโยค ใครยังขยายความไม่เก่งคำศัพท์น้อยอยู่นะครับทำแค่นี้ไปก่อนแต่งประโยคไปก่อน แต่ว่าถ้าใครเนี่ยทำเป็นแล้วนะครับ เติมข้อความเติมถ้อยคำเติมรายละเอียดเข้าไป มันจะทำให้งานของเราแน่นขึ้นนะครับ มีรายละเอียดที่ specific มากขึ้น คราวนี้ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างเต็มๆของ essay นะครับ อาจจะบอกว่าทุกคนเนี่ย ไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องผิดอยู่แล้ว คืออย่างเด็กอักษรเอกอังกฤษที่เขาเขียนงานส่งอาจารย์ที่คณะเนี่ยเขายังโดน mark งานกลับมานะครับ แดงเถือกเต็มหน้านะครับ หรืออย่างแคนเองเคยมีประสบการณ์ทำงานเป็นนักเขียนภาษาอังกฤษให้กับ บางกอกโพสต์ใช่ไหมเป็นพนักงานประจำเลยนะ ไปทำงานที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย เขียนงานส่งไป native speaker นะครับเขาก็ส่งงานนะครับ แก้กลับมาให้เรา แล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้จากการที่เขาเนี่ย แก้แล้วก็คอมเมนต์มาให้เรา แล้วเราจะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกลัวผิดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครบนโลกนี้perfect นะครับ คราวนี้อาจจะไม่ต้องเชื่อแคนก็ได้ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเขียน essay ด้วยตนเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็จะต้องบังคับให้ตัวเองเนี่ย มีสมาธินะครับ นั่งเขียนดีๆนะครับ สักหนึ่งรอบ ห้ามเทนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่า เอ้ย ไม่เอาแล้วไม่ไหวเขียนไปแบบ paragraph สอง paragraph แล้วเทอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คือจะต้องบังคับให้ตัวเองเนี่ยเขียนให้เสร็จตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เมื่อเราทำเป็นแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่ 2 3 4 5เนี่ยมันก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาเลยนะครับ คราวนี้ครับลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่า มาดูกันนะครับ ตอนที่มันเป็น final production เขียนเป็น essay เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตายังไง In today's world นะครับ ในโลกปัจจุบัน where we all have access to the internet ที่ที่พวกเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีนะครับการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ A growing number of children are playing video games จำนวนเด็กที่กำลังเติบโตมากขึ้นนะครับกำลังเล่นวิดีโอเกม This essay will examine essay หรือเรียงความชิ้นนี้จะเข้าไปตรวจสอบ both the positive and negative impacts นะครับทั้งผลกระทบด้านบวกและด้านลบ that these games may have ซึ่งเกมเหล่านี้นะครับอาจจะมี on children นะครับในนะครับกลุ่มเด็กๆครับ To begin, as schools become more demanding for many young people, video games can provide a way to relieve stress นะครับ ก่อนอื่นหรือว่าเริ่มต้นก็คือนะครับในขณะที่โรงเรียนต่างๆนะครับ เริ่มมีความที่จะเรียนยากนะครับ ต้องการให้เด็กอ่านหนังสือแล้วก็สอบเยอะๆเนี่ยนะครับ demanding นะฮะวิดีโอเกมมันก็เลยมอบวิธีที่เด็กสามารถที่จะผ่อนคลายความเครียดได้นะครับ Computer games can bring us to other worlds where we can avoid life. วิดีโอเกมครับ พาพวกเรานะครับไปยังโลกอื่นนะที่พวกเราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงชีวิตจริงได้นะครับ Additionally นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับ today's video games are pretty advanced. วิดีโอเกมทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะล้ำสมัย and can aid in the development of children's thinking skills แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการพัฒนาการนะครับของทักษะการคิดของเด็กๆได้ด้วย Instructions must be followed and games often contain difficult problems to solve. คำสั่งนะครับจะต้องถูกทำตามนั่นหมายความว่าเวลาเล่นเกมมันจะมีกติกานะครับเป็น instruction เนี่ยเราจะต้องทำตามกติกานั้นๆนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บนะครับ เกมเหล่านี้ก็มักจะมีปัญหายากๆนะครับ ให้คนเล่นเนี่ยต้องไปแก้นะครับ However อย่างไรก็ตามนะครับ the rise in popularity of video games has brought several of the issues. การเพิ่มขึ้นในความนิยมของวิดีโอเกมนะครับนำมาซึ่งประเด็นต่างๆนะครับ Many children เด็กๆหลายคนนะครับ become addicted ก็คือติดนะฮะติดเกมนะครับ to them นะครับ them ในที่นี้ก็คือ video games นะครับใช้ pronoun มาแทนนะครับ and play for hours เล่นหลายชั่วโมงเลย at a time ต่อครั้งนะครับ sometimes even all night บางทีเล่นทั้งคืนนะครับ In addition นะครับก็คือ นอกเหนือจากนี้เมื่อกี้ใน paragraph ก่อนเราใช้ additionally เราจะไม่ใช้ซ้ำแล้ว เราเปลี่ยนเป็น in addition แทนจะได้ไม่เป็นการใช้ repetition นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยจะชอบมากเลยไม่ชอบให้เราใช้คำซ้ำนะครับ Some children have trouble distinguishing between what is actual and what is virtual. เด็กบางคนมีปัญหาในการแยกแยะระหว่างว่าอะไรคือโลกแห่งความเป็นจริง และอะไรคือโลกเสมือนจริง Some say that this has resulted in an increase in video game related violence. บางคนก็บอกว่านะครับ อันนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของความรุนแรงที่เกี่ยวเนื่องกับการเล่นวิดีโอเกมนั่นเองครับ In conclusion โดยสรุปแล้ว video games have both benefits and drawbacks. วิดีโอเกมก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับ And it seems that parents should exercise caution and track their children's activities. แล้วก็ดูเหมือนว่าพ่อแม่เนี่ยควรจะต้องระมัดระวังนะครับ exercise caution นะครับ มีความระมัดระวังนะครับ แล้วก็นะครับ ตามกิจกรรมของลูกๆนะครับ because some games are more appropriate than others เพราะว่าเกมบางเกมเนี่ยมันก็อาจจะเหมาะสมกว่าบางเกมนั่นเองนะครับ อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณภาพงานของแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่า background grammar กับคลังคำศัพท์ของแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เท่ากันถูกไหมทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความรู้ เดิมของเราด้วย แต่ว่าขอย้ำนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่perfect หรือว่า grammar มันอาจจะมีผิดหรือใช้คำศัพท์ไม่ตรงบ้างเนี่ย ยังไงก็ตามเราทำเสร็จแล้ว 1 ชิ้นทำเสร็จแน่ๆ คราวนี้นะครับ สมมุติว่าอย่างเราเนี่ยอยากจะเล่าเรื่องในอดีตใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้แบบโครงสร้าง ประโยคแบบ past simple tense อย่างเงี้ยมันก็จะเล่าไม่ได้ แต่แคนเนี่ยก็มีคอร์สปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับ คือเราเนี่ยไม่ได้เน้นแค่ไวยากรณ์อย่างเดียว เราเรียน grammar ด้วย เรียนคำศัพท์ด้วยนะครับคำศัพท์ก็มาจากในตัวไวยากรณ์นั่นแหละ แล้วก็พาเขียน writing นะครับ ตั้งแต่ประโยค บอกเล่าคำถาม ปฏิเสธ ไปจนถึงการเขียน paragraph แล้วก็การเขียน essay ขนาดยาวด้วยนะครับ อย่างบางทีประโยคที่เขาบอกว่า he is come from เนี่ยมันผิดเพราะอะไร ในนี้ก็ได้อธิบายไว้ด้วยนะครับ บทเรียนเนี่ยก็จะค่อยๆ ปูนะครับไต่พื้นฐานจากง่ายแล้วก็ค่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บทเรียนแต่ละบทเรียนเนี่ยจะมีการแทรกแบบฝึกหัดการเขียนให้ทุกคนทำนะครับ ให้ลองเขียนจริงได้ใช้จริงเลย นอกจากนี้ยังมีแบบฝึกหัด grammar ที่เอาไปต่อยอดการเขียนได้ แล้วก็มีquiz ต่างๆ ให้ลองฝึกทำนะครับ แล้วก็มีให้แชร์คำตอบกับเพื่อนๆในคอร์สด้วย อันนี้เป็นคอร์ส online นะครับ สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าเกิดว่าใครสนใจแคนใส่ลิงก์ไว้ใน description นะครับ ใส่โค้ด ที่ขึ้นอยู่บนนี้นะครับ แล้วก็จะได้รับส่วนลดนะครับ จริงๆ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับแคนก็ได้นะครับ เพราะว่าใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาสอนฟรีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น grammar writing ต่างๆนะครับ แต่ว่า แคนก็รวบรวมนะครับอะไรที่มันจำเป็นเอาไว้ในคอร์สเดียวนะครับเป็นการแบบปรับพื้นฐานของ คนที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็นะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไป search หาเนื้อหาเองเพราะว่าแคนเนี่ยก็ได้รวบรวมบทเรียนมาจากประสบการณ์การสอน private ของแคนนะครับแล้วก็ประสบการณ์การที่แคนเคยเป็นนักเขียนภาษาอังกฤษมาด้วยอย่างนักเรียนบางคนของแคนนะครับเรียนภาคไทยนะครับแต่อยากสอบเข้าอินเตอร์แล้วก็ไม่เคยเขียน essay มาก่อนแล้วก็บางคนนะครับ อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศจะต้องใช้คะแนน IELTS แต่ว่ายังพื้นฐานไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับแคนก็ได้ใช้ material เดียวกันกับที่สอนในคอร์ส online นี้นะครับสอนเด็กๆเหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีการเขียน writing เนี่ยแคนก็จะได้ใส่เคสต่างๆนะครับที่เป็นตัวอย่างการเขียนนะครับหลายๆแบบเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำตามได้นะครับในคอร์สนี้นะครับใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ หวังว่าดูจบแล้วทุกคนก็คงจะเข้าใจคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วก็สามารถนำความรู้จากคลิปนี้ไปใช้เขียน essay ได้เองนะครับตัวอย่าง essay แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับทุกคนสามารถแคปนะครับ เอาไปใช้ได้เลยหรือว่าเอาไปแชร์หรือเอาไปสอนเพื่อนๆได้เลยการที่เรานำความรู้ไปสอนคนอื่นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ